ที่นี่ก็เป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งครับที่น่ามาเที่ยวนะครับ และดูสงบกว่าน้ำตก คลองลาน อันนี้น้ำตก อะไรเซ่ คลองน้ำไหล น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ สวยครับ ดูน้ำน้ำ ใสกิ๊บ ผมว่าตรงเนี้ยน่าเล่นกว่า น้ำตกคลองลาน ดู ช่วงด้านนู้นจะมีบันไดขึ้นนะครับ นู่นครับมันจะมีบันได บันไดขึ้นไปข้างบนนู่น โห สวยครับตรงนี้น้ำตกที่นี่ นี่ครับเป็นลำธารไป นี่ครับในน้ำก็มีปลา น้ำใส นี่ครับ กางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ กางเต็นท์ได้ เขาบอกว่าวัน วัน วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะนะครับแต่วันธรรมดาคนจะน้อย วันธรรมดาน่ามากว่าครับ
น้ำตกคลองน้ำไหล อยู่ใกล้กับน้ำตกคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอย่างดีเลยนะครับ โอกาสหน้าจะแวะมาใหม่ครับ สวัสดีครับ